เห็นปะ
เห็นเห็น
ก็ นี่ครับ หลังจากมาลงเบ็ดไว้นะครับ ตอนสี่โมงเย็น เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงครับ งานไม่ทำหาแต่เรื่องไปครับ เดี๋ยวไปดูอันแรกก่อนเลย ตากล้องไม่ไม่นี่เลย โอ้ เอาอันแรกเฮ้ย เหยื่อหายอ่ะ กล้องมาดูดิ เนี่ย เนี่ย
เอออย่าหาย
เออเราลืมเราลืมเอาเขียดลืมเอาเหยื่อมาเปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาเหยื่อมาเปลี่ยนลืมไปไป ดูอันต่อไปครับลกหน่อยครับตากล้องขาสั้นเลย เดี๋ยวเหยียบให้ โอ้อันนี้ยังอยู่ครับ นี่ เหยื่อลอย เหยื่อมันลอยไปนะ นี่ครับ สองไม้แล้วฟาว ไปครับ จะเป็นยังไงผลประกอบการ โอ้ นู้นก็ฟาวครับ หงอยเลย นี่ก็ฟาวครับ เห็นปะกล้อง
เห็นเห็นครับ
เออ เนี่ยโอ้โหฟาวหมดเลยอะ โอ้ นู่นร้อยเฉียดร้อย เฮ้ย อะไรเนี่ย คือหัก ก็ทุกคนครับ ก็คือแถวนี้ หกเจ็ดคันไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะย้ายฝั่งไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่ปักไว้นะครับว่าจะเป็นไง ฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ไม่ได้ปัก อ๋อนี่ไง นี่ อยู่ สงสัยจะเกม สงสัยจะเกมนะครับ สงสัยจะฟาว นี่อยู่ครบ อ่ะไป เฮ้ย นี่มาแล้วไม่ฟาวแล้วดูนี่นี่เห็นปะเห็นอะไรสะท้อนแสงมันคันยุบยุบปะมันจะเห็นไหม ไปไปไปเดี๋ยวดู เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหหมุนติ้วเฮ้ยไหมหมุนงั้นน่ะ
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โหไม่ดิ้นเลยอะ เฮ้ยติดนานแล้วเนี่ย โอ้โหเต็มปาก นี่ดูดูลายดูลาย นี่เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบน ไอ้เคียหมุนขึ้นมาหมุนหัวด้วยดิไซส์พอได้นะ
อืมซ้ายดีนะ
เออไซส์อ้วนเอาละหนึ่งเราไม่มีไอ้นี่มาด้วยเราไม่มีอุปกรณ์มาด้วย นี่หนึ่ง เออเครียดมันตายหมดเลยอ่ะ อืม ไปเลยอันนี้ได้ได้คันเดียวนะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งอีกสี่ห้าคันไป อืมเขาเบ็ดตรงนี้ เฮ้ยเร็วเร็ว เร็วโอ้โหคันมุด คันมุดเลยหลุดเป้าหลุดเป้านี่ นี่นี่ดู พันป่า
ได้เฉย
เออน่าเอ้ยเอ้ยอยู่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 ด้วยดึงฟิตเลย
เฮ้ย
จะหลุดมาตอนนั้นแน่ นี่นี่ นี่นี่ เออ
หลุดนะ
เงียบไปแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยอยู่
โอ้โหอุ้ยเนี่ย นี่นี่ อ๋อ แพ็คคู่แพ็คคู่เดี๋ยวครับนะ เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเหยื่อมาเปลี่ยน เฮ้ย เฮ้ยปลาช่อนน้อย
ใช่เลย
เออ เนี่ยนี่ โอ้ยดู โอ้โห เอาไงเนี่ยปล่อยเนาะ ปล่อยเถอะ เดี๋ยวเอาเหยื่อมาเปลี่ยน เดี๋ยวไปปล่อยสระ ปล่อยสระ โอ้ย เอออีร่องนี้อีร่องนี้ติดดีว่ะ ดู โอเคก็นี่มาดูผลประกอบการรอบแรก ไหนว่าละกล้องเฮ้ยนี่นี่ นี่ครับ ผลประกอบการรอบแรก ประมาณนี้ สามหน่วยก็เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไปแกะก่อนปล่อยก่อน มาบอก เฮ้ยไปปล่อยที่อื่นดีกว่าวะ เดี๋ยวมันนี่ไปมันเดี๋ยวมันไปบอกพวกกัน ว่ามันมีเหยื่ออยู่เดี๋ยวไปปล่อยตรงอื่น ไหนว่าคันเบ็ดอ่ะ
นู่นนู่น
ไหนเนี่ย อู้ข้ามคันเบ็ดไปโอเคครับ รอบแรก อุ้ยเดี๋ยว